ลูกปัด เป็นที่รู้จักยาวนานนับหมื่นปี และบอกเล่าเรื่องราวมนุษยชาติในหลากหลายมิติ ทางด้านความเชื่อ ความศรัทธา ความนิยมตามแต่ละท้องถิ่น จากลวดลายหลายรูปทรง หลากสีสัน อันเป็นศิลปะบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ได้ถูกวิวัฒนาการ ถ่ายทอด ประยุกต์จนเป็นความสวยงามที่ยากจะปฏิเสธ Nera ลูกปัดมโนรา หัตถกรรมแห่งเส้นสายและลวดลายจากธรรมชาติรอบตัว นำเสนอผ่านการออกแบบ รายละเอียดจากการทำมือ สะท้อนถึงภูมิปัญญา โดดเด่นด้วยสีสันสดใส และลวดลายที่ละเอียด ประณีต จากแรงบันดาลใจในเอกลักษณ์ศิลปะการแสดง มโนรา ผสมกลิ่นอายแห่งท้องทะเลที่มีเสน่ห์หลากหลาย ลุ่มลึกน่าค้นหา และสื่อความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอก Nera ความอ่อนช้อย สวยงาม เป็นธรรมชาติในแบบที่เป็นตัวเอง รูปลายเส้นการถักทอ เพื่อบอกกล่าวความใส่ใจในรายละเอียดเริ่มต้น จุดเริ่มแห่งหัตถศิลป์จากลูกปัดที่สมบูรณ์แบบ และลูกปัดลดเหลี่ยมตามมุม นอกจากจะสื่อถึงความงามร่วมสมัย ยังแฝงไว้ถึงความใส่ใจในความแข็งแรง คงทน และความปลอดภัยจากการใช้งานจริง และสีส้ม เพื่อสื่อถึงสีสันแห่งจินตนาการที่ไม่หยุดนิ่ง วันนี้ให้ Nera ลูกปัดมโนรา เป็นอีกมิติของความรู้สึกจากภายใน และบ่งบอกความมั่นใจในตัวคุณ Nera